สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งกับคลิปวิธีการลง mod ของเกม ARK นะครับ Ark Survival Evolved นะครับผม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการลง mod คลิปที่2นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมสอนไปเนี่ย มันจะเป็นการลง mod แค่ 5 ตัวนะครับ ใน 5 ตัวนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod เพิ่ม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการจะลง mod ให้มากกว่า 5 ตัวเนี่ยจะทำยังไง ซึ่งในลิงก์ที่ผมอัปโหลดให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดกันเนี่ย ตอนแรกจะมีอยู่ 5 ตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ผมเสริมเข้าไปนี่ตรงนี้ครับ เป็นโฟลเดอร์นี้ ที่ผมลงเพิ่มไปจะมีอีก 3 ตัว โอเค ซึ่งอีก 3 ตัวเนี้ย มันเป็น mod อะไรบ้าง ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวแรกเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็น mod เกี่ยวกับอาวุธดาบไฟ ดาบน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อันที่ 2 อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์พวกเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็อันนี้อันที่ 3 ก็จะคล้ายๆกับอันที่ 2 ครับ เป็นไดโนเสาร์พวกที่มีเอฟเฟกต์นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนลิงก์นี้เนี่ยเพื่อนๆจะหาได้ยังไง ก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ ไปดูคลิปแรกครับคลิปแรกเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 5 อันใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าลิงก์เดิมครับ นี่ ดาวน์โหลด mod ครับผม กดไปปุ๊บมันก็จะเด้งมานะฮะ โอเค พอมันเด้งมาเนี่ย ก็คือตอนแรกมันจะมีอยู่ 5 ตัว ทีนี้มันจะมีเสริมเข้ามาแล้ว เพราะว่าผมเอาไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน โอเคนะครับ ทีนี้ เรามาเข้าวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลด mod มานะครับตามตัวที่ผมเสริมเข้าไปนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมี mod ตัวอื่นที่ มันสามารถใช้งานได้เนี่ยที่มันทำการแตกไฟล์มาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็เอาไปใช้ได้นะครับ วิธีที่จะมาสอนวันนี้คือมันไม่ได้จำกัดแค่ว่า แค่เพิ่มเข้าไปแค่3 mod นะครับ มันจะเพิ่มเข้าไปกี่ตัวก็ได้นะครับแล้วผมจะมาสอนกันว่าทำยังไง โอเค อันดับแรกเลยพอเราโหลดไอ้3ลิงก์นี้มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ทำการแตกไฟล์เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิธีต่อไปให้เพื่อนๆเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับ เป็นลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับลิงก์นี้ ซึ่งลิงก์นี้คือมันคืออะไร ลิงก์เนี้ย เอาเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ มันคือลิงก์ที่เอาไว้ปลอม mod ลงในตัวเกม Ark Survivor ของเถื่อนนะครับ ที่มันเป็น ID 480 นะครับ โอเคเนาะ ซึ่งมันก็มีเยอะเหมือนกันครับ มันมีรู้สึกว่ามันจะมีเป็นร้อยเลยครับ เนี่ยครับ110 รายการว่าง่ายๆคือถ้าเพื่อนๆอยากจะลง mod 100 ตัวก็สามารถลงได้ครับ แต่อย่าลืมดูที่สเปคเครื่องของเราด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่ไหวเอา <laughs> โอเค ส่วนวิธีต่อไปก็คือ ให้เพื่อนๆเลือกเลยว่าเพื่อนๆจะใช้ตัวไหน วิธีการเลือกก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อย่าให้มันซ้ำกับ ID เดิม อย่างในที่เนี้ย ID เดิมของที่ผมสอนไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ID เดิมนะครับ ที่ผมสอนจากคลิป1นะครับวิธีการดู ID ของ mod ดูยังไง ดูที่ลิงก์เบราว์เซอร์เลยครับ นี่ เห็นไหมฮะ 280671273 ซึ่งมันซ้ำกับอันที่แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับ คลิปที่แล้วที่สอนไปเป็น5 mod 5 ตัวนี่นะครับ5ตัวนี้ซึ่งมันซ้ำกับอันไหนเอ่ย2807ลงท้าย73อ้าวอันไหนเอ่ย นี่ไง เห็นไหมฮะก็คือมันซ้ำกันก็คือมันจะมีอยู่5อันที่ผมกดสมัครสมาชิกไว้ที่สอนจาก คลิปที่แล้วนะครับ วิธีการก็แค่ กดสมัครลิงก์ไหนก็ได้ครับที่มันไม่ซ้ำกับ ลิงก์ที่แล้วคือสังเกตง่ายๆอันไหนที่เราสมัครแล้วเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายถูกข้างล่างเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับอันที่ยังไม่ได้สมัครก็จะไม่มีเห็นไหมครับอันที่สมัครแล้วก็จะมีแค่นี้เองครับเพื่อนๆก็แค่ไปกดสมัครอันที่ยังไม่มีอย่างในที่นี้ผมเลือกมาแล้วนะครับเป็น3อันนี้นะครับ พอเราได้แล้วเนี่ย อันดับต่อไปที่เราต้องทำก็คือกดสมัครสมาชิกนะครับอย่าลืมล็อกอินเว็บไซต์ ล็อกอิน Steam ให้เรียบร้อยนะครับSteam ที่ล็อกอินเนี่ยต้องเป็น ID เดียวกับที่เราใช้เล่นเกมนะครับ พอเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดสมัครสมาชิกเลย ทั้ง3อันนะครับ โอเคพอเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ Copy ID ของ mod มาเลยครับ แล้วก็มาแก้ที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับซึ่ง ตัวเลข ID ที่ผม ลงไว้ใน zip ไฟล์เนี่ยมันจะเป็น ID ของ mod โดยตรงเลยนะครับของ mod แท้เลยซึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาแก้กันพอเรา Copy มาปุ๊บผมก็เอามาใส่ในนี้ครับCopy มาลง มาไว้ในนี้แก้ชื่อโฟลเดอร์นะครับแค่เอาเลข ID ของ mod ที่เราสมัครสมาชิกเมื่อสักครู่เนี่ยครับเอาเลข ID ของมัน Copy มาเอามาเปลี่ยนชื่อไฟล์ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดไฟล์ทั้ง3อันแค่นี้เองครับก็ทำทั้ง3อันครับ เมื่อกี้ผมอันไหนนะ968 968เป็นอันแรก ทีนี้อันที่2แล้วก็อันสุดท้าย Copy มา เรียบร้อยพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือ Copy เจ้า3โฟลเดอร์นี้เนี่ย ไปไว้ในโฟลเดอร์ Steam เลยครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งจากคลิปที่แล้วมีเพื่อนๆถามมาว่าของเพื่อนๆไม่มีโฟลเดอร์ Workshop ต้องทำยังไง ก็คือไม่ยากครับหลังจากเพื่อนๆกดสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าเกมก่อนเลยครับ1รอบ นี่ครับล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าเกมก่อน1รอบครับผมพอล็อกอินเข้าเกมเนี่ยนะมันจะมี คำว่า install mod ครับรอสักประมาณ2นาที3นาที5นาทีครับแล้วแต่ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ออกมาดูที่โฟลเดอร์ Steam ซึ่งมันก็จะมีโฟลเดอร์ Workshop เพิ่มเข้ามาครับผมแค่นี้เองแต่ในที่นี้ผมมีแล้วผมก็จะข้ามขั้นตอนนั้นไปนะครับ พอเราได้3โฟลเดอร์ที่เราทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ Copy มานะครับเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ Steam แล้วก็ Steam App นะครับแล้วก็ Workshop แล้วก็เข้าไปที่ Contest 480โอเคแล้วก็ Copy 3โฟลเดอร์นั้นนะครับที่เราเพิ่ม mod เข้าไปเอามาไว้ในนี้ โอเคครับ พอเรา Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปเข้าเกมกันเลยครับ อันดับแรกก็ล็อกอิน Steam ก่อนเลย ล็อกอินเรียบร้อยก็ลองเข้าเกมเลยครับ โอเคครับ แล้วก็ผมมีอยู่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกเพื่อนๆว่า ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็คือหลังจากเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย มันควรที่จะต้องมีขึ้นคำว่า install อยู่ที่มุมล่างขวาของจอนะครับเนี่ยมุมตรงเมาส์เนี่ยเห็นไหมฮะเมื่อกี้นี้มันขึ้นมาแว็บหนึ่งไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ก็คือว่า สำหรับของใครที่มันไม่ขึ้นตรงมุมล่างขวาของจอเกมนี่นะครับ วิธีแก้ง่ายๆครับผม เดี๋ยวเราไปทำกัน อันดับแรกก็ปิดเกมไปออก Steam ด้วยนะครับ อย่าลืมออก Steam ทุกครั้งที่จะทำการแก้ไขนะครับ ออก Steam เรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ Steam ครับ ของผมจะอยู่ในนี้นะฮะ ไปที่ Steam App นะครับ Workshop นะครับ แล้วก็ทำการลบตัวนี้เลยครับ ลบไฟล์ที่มันชื่อว่า App Workshop นะครับ _480.acf นะครับ ลบมันทิ้งไปเลย โอเค พอลบมันปุ๊บเราก็ไปเข้าเกมใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็ล็อกอิน Steam ด้วยครับ ล็อกอิน Steam ก่อนเข้าเกม ทีนี้มาดูกัน ว่ามันจะมีขึ้น install ไหม นี่ไงครับ ขึ้นมา install 8 ตัวเลย 8 ตัวนี่คือมันรวมของเก่าด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ขั้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า แล้วแต่เครื่องเลยนะครับว่าเครื่องใครแรงเครื่องใครเบา โดยส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้ากะเวลาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาที ก็คือขั้นตอนเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรเลย รอมันก่อน รอมันไปประมาณ 3-5 นาทีนะครับ รอมันทำการ ระบบมันทำการลิงก์ข้อมูลทำการ แตกไฟล์อะไรของมันให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมก็ รอมันก่อนนะ ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ โอเคครับ สมมุติว่า มันน่าจะใช้เวลาแตกไฟล์เรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเกมเลยครับ 1 รอบ แล้วก็เข้าใหม่ได้เลย โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ถ้ามันยังมีขึ้นว่า install อยู่เนี่ย แสดงว่า มันยังทำเรายังรอบที่แล้วเรายังเปิดไว้ไม่พอ มันยังทำการ ลิงก์ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็วิธีแก้ก็คือเราก็เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ รอให้มันนานขึ้นกว่าเดิม โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ mod ตัวที่เสริมเข้ามา ผมใช้เวลารอไปประมาณเกือบ10 นาทีเลยอะเพราะว่ารอบแรกผมรอประมาณ3 นาทีแล้วผมก็ออก พอออกไปปุ๊บเข้ามาใหม่ปรากฏว่ามันยังติดตั้งไม่เสร็จ ผมก็ต้องออกมันใหม่ ออก เอ้ยไม่ใช่ออกใหม่สิ ต้องรอมันใหม่ พอรอบที่2ผมรอ5 นาที มันไม่เสร็จ ออกเข้าเกมใหม่ เอ้า มันก็ยังไม่เสร็จ รอบสุดท้ายผมก็เลยรอมันนานๆเลยเต็มที่เลย ทีนี้มันก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราไปดูกัน โอเค ก็ทั้งหมดจะมีอยู่8ตัวนะครับ ลองนับดูนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ครบถ้วนครับผม ทีนี้ mod ของเรามันลงครบแล้วเนี่ย แต่มันไอ้3ตัวหลังเนี่ย มันยังไม่ได้ทำการ Copy เจ้าตัว mod เนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์เกมนะครับทีนี้เราก็ออกเกมก่อน แล้วก็ไป Copy เจ้าตัวไฟล์3ตัวนี้นะครับ ไฟล์ mod ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ เอาไปไว้ในโฟลเดอร์เกมนะครับ โฟลเดอร์เกมของผมจะอยู่ใน อันนี้นะครับ เข้าไปที่ Shooter Game Contest แล้วก็ mod ครับ แล้วก็ Copy มาไว้ในนี้ครับ โอเค พอเรา Copy เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เข้าเกมไปเล่นได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ ว่ามันเข้ามาครบหรือเปล่า ก็คือตอนนี้ทั้งหมดของผมก็จะเป็น มีทั้งหมด 8 ตัวแล้วนะครับ mod ในเกมตอนนี้ เพื่อนๆอย่าลืมเอา mod 3 ตัวหลังที่เพิ่มเข้ามาใหม่เข้าไปไว้ทางด้านขวามือทางด้านนี้ด้วยนะครับ ให้มันแสดงผล แล้วก็กดเข้าไป 3 ตัว 1เอ๊ะ เดี๋ยวนะหาก่อน 1และ 2 อีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรเอ่ย นี่ New Project 3 ครบไหม 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ครบครับ ทีนี้เราก็ไปทดลองเข้าเกมกันเลย ซึ่งต้องบอกกันว่า มันจะใช้เวลาเข้าเกมนานมากๆ <laughs> เพราะปกติของผม 5 ตัว มันก็ใช้เวลาเข้าเกมประมาณสัก 3-5 นาทีได้แล้วอ่ะ นี่มันมา 8 ตัว น่าจะนานขึ้นไปอีกครับ ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไปแล้วกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยว่า mod มันเข้ามาครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ซึ่ง mod ทั้งหมดจะมีอยู่ 8 ตัวนะฮะ จริงๆ 5 ตัวแรกอะครับ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเคยลง 5 ตัวแรกอะ ถ้ามันเข้ามาถูกต้องเรียบร้อยอะ ยังไงมันก็ยังอยู่ครับ 5 ตัวแรก มันไม่หายไปไหนแน่นอน ส่วนที่เราจะ test ก็คือเป็น 3 ตัวหลังนะครับ ซึ่งวิธี test อันดับแรกเลยก็คือเข้ามาดูที่หน้าต่างการเรียนครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มมาไหมนะ ในที่นี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับ แสดงว่ามันมีเพิ่ม เข้ามาแน่นอน นี่อันนี้ด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าอันไหนมันเป็นของ mod อันไหนบ้าง เพราะ mod พวกนี้ผมก็ยังไม่เคยได้เล่น ก็หลักๆเลย เราจะ test ยังไง เข้าไปที่ เว็บของเจ้า mod ที่ผม เพิ่มเข้ามาดีกว่า ไปเอาคำสั่ง summon มาครับ อย่างในที่นี้อันนี้เป็น mod ตัวนี้นะครับ ผมจะทดสอบ ว่า mod มันเข้ามาหรือยังนะครับ กด Tab หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ Copy มาวาง โอเค ได้มาแล้วครับ ดาบไฟ นี่ไง ดาบไฟ แสดงว่า โอเค mod ดาบไฟเข้ามาแล้ว ทีนี้ไปลอง mod ที่2เป็นอันนี้นะครับ ทดสอบโดยการ summon อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร มันอาจจะเป็นไดโนเสาร์ก็ได้ นั่นไง มันเป็นไดโนเสาร์จริงๆด้วยครับผม โอเคครับ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ช่างมัน ปล่อยมัน เดี๋ยวเราไปลอง mod ที่3กันครับ โอเค โอเค mod ที่3ก็ใช้งานได้ครับ มันเป็นไอเทมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่ สั่งมาเลย เอ้ย เดี๋ยวดิ ค้าง เอ้ย เดี๋ยว คือผมโดนไอ้นกตัวนั้นมันตีอยู่อะ ผมวิ่งหนีมันก่อน มาแล้วนี่ โอเคครับผม แสดงว่า mod ใช้งานได้ ครบทั้ง3ตัว โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ผมขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้ mod ตัวไหนก็ขอเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ